ติดตามช่อง popcorn diary ของหนูด้วยนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้พ่อน้องมาวินแวะมาทำธุระในห้างนะครับ เอ่อ เห็นคนมามุงดูกันนะครับ เลยเข้าไปดู ปรากฏว่าเจอโมเดลการ์ตูนเรื่องคาร์นะครับ โมเดลสมจริงมากเลย ตัวพระเอกในเรื่องด้วย Lightning McQueen พ่อน้องมาวินก็เลยอยากรู้นะครับผมว่าเจ้า Lightning McQueen เนี่ย โมเดลจริงๆอ่ะ มันไปเหมือนกับรถยี่ห้อไหนรุ่นไหนครับ เลย เลยลองหาทางอินเทอร์เน็ตดูนะครับ ส่วนมากนะครับจะเจอแต่ Chevrolet ซี หก นะครับ แต่ถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ การ์ตูนเรื่องคาร์นะครับ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ว่าไอ้เจ้าสายฟ้าเนี่ยมันเป็นโมเดลรุ่นอะไรนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับ